สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคันสุดขั้วรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถสุดคันกับชีวิตสุดขั้วครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่กันที่ถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนราชพฤกษ์ครับท่านผู้ชมครับ มุ่งหน้าสู่เพชรเกษม นะครับ ระหว่างทางเนี่ยด้านซ้ายจะมีเซเว่นอยู่ ตรงนี้เป็นร้าน ชื่อว่าร้าน Buddy Boy ครับในอารมณ์ของ อเมริกันสไตล์นิดๆนะครับ เหมือนแบบในแนวของ5060 เหมือนแบบตามอยู่ปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแบบเบอร์เกอร์นั่งกินกัน เป็นร้านของใครอะไรยังไงนี้ เดี๋ยวไปตามกัน ไปดูกันว่าเป็นร้านของใครยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนมากผมรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ พิธีกรหญิงของผมนี่รู้สึกว่าห่างหายนะฮะ ไม่ไหวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปร่มๆกันดีกว่าครับ
Girls wanna be around her.
แล้วเราก็มาอยู่อีกมุมหนึ่งของร้านตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าบริเวณกว้างขวางทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ นอกจากมีเบอร์เกอร์แล้ว มีมอเตอร์ไซค์อีก อย่างนี้จะมีอะไรน่าสนใจต่อไป แต่ เราจะไปดูต่อไปเลยไม่ได้ครับ ถ้าเกิดขาดสปอนเซอร์ผู้ใจดีทั้งสองท่านนี้นะครับ ท่านแรกนี่หน้าจอ Advanz ด้วยระบบปฏิบัติการ Android Android คืออะไร Android คือระบบปฏิบัติการที่ มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือทั่วไปท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถ Search Facebook ดู YouTube Search Google เล่นไลน์โหลดโปรแกรมมานะครับ สามารถที่จะอ๋ออีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมสามารถดู DVD ดูได้ไหม ดูได้ <laughs> ดู DVD ดู MV ได้หมดนะครับ จากหน้าจอของ Advanz นี้ครับ
But she's always here with me.
และอีกหนึ่งสปอนเซอร์หลักของเราเลยนะครับ Dago Never Let You Down ครับ
Night. She cries when I turn out the light.
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่า และอย่าลืมตอบคำถามเข้ามานะครับ ภายใน1ชั่วโมงนี้เท่านั้นครับท่านผู้ชมจะได้ของรางวัลนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Drago นะครับ ออกไปใช้ให้เด้งดึงหนังกันเลย
We'll write a song that turns out the lights when both boy and girl start suddenly shaking inside. Don't waste your time.
โอ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาปุ๊บก็สายเลยทีเดียวเชียว
นี่คุณเป็นใครมาจากไหนครับผม
อ๋อยแนะนำตัวก่อนเลยนะคะก็ชื่อลี่เล้งค่ะพรวิภาวัชรการลุนค่ะวันนี้จะมาเป็นพิธีกรผู้ช่วยพี่ชินนั่นเอง
เฮ้ย
อ่า
ทำไมใครเป็นคน หาสวยขนาดนี้นี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่แต่ประเด็นคือมาปุ๊บสายเลยอ่ะคือแบบหลงทางอ่ะ
ไปทำอะไรมาถึงสาย
หลงทางหลงทางแบบหลงผิดทิศผิดทางคือปกติขับรถเองก็หลงอยู่แล้ววันนี้เหมือนเชื้อมันติดไปที่ทีมงานปุ๊บใส่ทีมงานปุ๊บหลงด้วยกันเลยจ้า
ลี่เล้งทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ค่ะ ก็จริงๆก็ทำพิธีกรอยู่ค่ะประมาณ3-4ช่องประมาณนั้นค่ะ
ครับ ทำอีกช่องไหมตอนนี้
ยินดีมากๆเลยค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเผื่อจะได้เป็นพิธีกรประจำ
นะครับ
ค่ะ
ลี่เล้งครับวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรา
อืม
เรียกได้ว่าเป็นมือกีตาร์ระดับพการ
โอ้โห
อยู่ในวงร็อกขั้นเทพของเมืองไทย
โอ้โหไมโครแน่เลย
น
ทำไมหรอี่
คุณเกิดยุคเดียวกับ
อ้าว
พี่โบ๊ทพี่ชีวาแล้วก็
ไม่
ใครนะ พี่หมอโดมแล้วเนี่ย
เพื่อนพี่ชินกระซิบมา
ผมเพิ่งอายุ18ต้นๆ
เหรอคะ งั้นหนู8 ขวบละกันโอเคปะ
สนใจอยากรู้แล้วสิท่านผู้ชมว่า มือกีตาร์คนนี้เป็นใคร
ค่ะ
นี่และนี่ร้านของเขาอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นมีแอนซันแล้วก็บัดดี้บอย
อืม
เขาอยู่ข้างในแล้วท่านผู้ชม
สองล้านเลยเหรอ
สองร้านเลย
เฮ้ยรวยจังอยากรู้จักแล้วอะ
รวยด้วยเป็นนักดนตรีด้วย
โอ้เท่แน่เลยประเด็นคือมีสามีเอ้ยมีลูกมีเมียหรือยัง
มีสามีเนี่ยผมไม่รู้
มีครอบครัวหรือยังเออ แย่ละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับไปเจอพี่เขาเลยดีกว่าครับ
ไหนคะ
แล้วเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ
ค่ะ
พี่ออฟบิ๊กแอสนะครับ
อ่าจะเออแหมนี่ไม่แก้ให้ด้วยนะจริงๆเออ
ไม่ใช่ครับ
เล่นสองรอบแล้วเนี่ย
จริงๆเป็นที่กบบิ๊กแอส
โอ้โหพอกันเลยนะคะสองคน
เอ อได้
เอาแนะนำตัวดีๆดีกว่าค่ะ
ครับผม ก็ชื่อโน้ตนะครับเป็นอดีตมือกีตาร์โปเตโต้นะครับ
นี่ใคร
ครับ
อ๋อนี่ไงวงในตำนาน
ไม่รู้จักพี่เขาบ้างไม่มีหรอก
ใครไม่รู้จักนี่ทุกคนไม่รู้จักก็
ค่ะ
ไม่มีจริงๆนะครับโอ้ยเป็นเกียรติจริงเลยครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
พูดไม่ออกเลย ผมนี่แฟนพันธุ์แท้โปเตโต้เลย
ใส่เสื้อมาไงก็ดูใส่เสื้อมาดูสิโชว์นิดนึงนี่โอ้โห
มีหน้าใส่เสื้อมาเลย โชว์เลย
โปเตโต้ชัดมากก้นใหญ่ทีเดียว
ครับ
ไม่ใช่แล้วล่ะจริง
ครับผม
ล้อเล่นครับแหมเมื่อวานแอบมากินรอบหนึ่ง
ๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าไปหลงมาครับ ก็เลยมาที่ร้านนี้รอบหนึ่ง
ลงทางมาเลยใช่เมื่อวานเราเจอกันอีกแล้วหนึ่งรอบ
มากับใครคะเนี่ย
มากับสาว
6 คน
ผู้หญิงเปลืองมากจริงๆเปลืองสุดๆเลย
พี่โน้ต
ครับ
เมื่อก่อนนี่อยู่วงโปเตโต้
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
โอ้
เป็นเด็กยกเครื่องไม่ใช่ เป็นจริงๆเป็นมือกีตาร์ครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆผมโปเตโต้เนี่ยมันยาวนานละมัน12 ปีถึงวันนี้คือผมเป็นยุคแรก
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ก็ยุคนั้นน่ะก็จะมีผมมีปีมีบอม
ครับ
ปีนี้ที่เสียไปแล้วแล้วก็
อ่ะ
ผมก็เดินทางมาถึงสักทำได้3-4 ปีก็ มาเริ่มอยากจะใช้ชีวิตในแบบปกติ จริงๆแล้วชอบ
เอาทำไม
ปกติยังไงล่ะ
นะจริงๆจริงๆแล้วก็แอบชอบคือความเป็นนักดนตรีอ่ะความศิลปินมันก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตไปได้เล่นดนตรีตลอดแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่มันขาดหายไปสำหรับตัวเราคือจริงๆอะ ชีวิตไม่ได้คิดว่าจะได้เป็นศิลปินไงอันดับแรกคือเราก็เป็นเรามองว่า เอ้ย เราอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยากมีครอบครัวอยากใช้ชีวิตตามที่เราชอบเราก็เลยถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า
ค่ะ
จังหวะช่วงเวลานั้นก็มีปัญหาหลายๆเรื่องอ่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราออกหยุดไว้ก่อน
ครับ
หยุดเล่นดนตรีอะไรไว้ก่อนมาทำ
พี่หยุด
มาสร้างครอบครัวสร้างชีวิต
พี่หยุดเล่นดนตรีเลยเหรอ
หยุดเลยหยุดเลยครับหยุดออกมาก็คือ หยุดเลยอ่ะไม่ได้จับไม่ได้อะไรเพราะว่าเราตั้งใจคือเหมือนแบบมีค่อนข้างมีเป้าหมายชีวิตไงว่าเราอยากสร้างธุรกิจอยากสร้างอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
ครับ
ปกติบอกว่าบอกเลยว่าใครที่เป็นศิลปินนักร้อง
ก็ เป็น
อืมอืม
ดาราเนี่ยคือส่วนมากแบบชื่อเสียงเงินทองคนรู้จักอะไรอย่าง
ใช่ครับ ก็
ใช่ใช่
เงี้ย โอ้น่าเสียดายนะ
สำหรับเราก็ จริงๆเราเสียดายเรื่องเดียวเลยคือเรา
คือ
ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เล่นดนตรีอันนี้คือเรื่อง
มันคือสิ่งที่เรารักใช่ไหมคะ
เรานอนจริงๆการออกอัลบั้มเนี่ยเป็นเรื่อง ดีใจอันดับแรกคือได้ออกมีอัลบั้มนักดนตรีอย่างมีอัลบั้มแต่พอมีอัลบั้มแล้ว
ครับ
คุณจะได้ไปโชว์อะ นี่แหละคือสิ่งสำคัญเราเนี่ยอยู่ในยุคที่
อ่า
อยู่ในอัลบั้มที่โปเตโต้มีงานโชว์มากที่สุดก็ตีก็
ค่ะ
ครับ
300คอนเสิร์ต
ช่วงที่บอกว่าเขาตัดผมแบบตัดผมตามกันใหญ่เลยนะช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ 200-300 เคยไหม เคย 200-300 เรารู้สึกว่าเฮ้ยโหเราเสพติดคอนเสิร์ตเรารู้สึกว่าการถ้าวันไหนเราอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้ไปเล่นดนตรีเราหงุดหงิดอ่ะเพราะมันเป็นเรื่องทุกวัน
เหงา
อ่า
ที่เราต้องทำ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า เราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ย เอาไงดีตัดไหมคือตัดใจได้ไหมตรงนี้ถ้าเราจะไปเล่นเราก็
ครับ
คิดไปคิดมาก็โอเคนอนคิดอยู่เป็นเดือนเลยนะก็โอเคตัดสินใจว่า จบยุติแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ
ใจเด็ดมาก
ยงานใช่ครับเราก็เลยออกมาลุยงาน
แล้วตอนนั้นคิดเลยหรือเปล่าว่าอยากจะมาทำร้านอาหารแบบนี้
ยังครับจริงๆไอ้เนี่ยร้านอาหารเนี่ยเป็นกว่าจะมาถึงร้านอาหารนี้ผมก็ผ่านมาหลายธุรกิจแล้วนะจริงๆผมก็เขาเรียกว่าชอบรถจริงๆชอบรถสิ่งแรกเลยคือทำรถทำ
อ่า ตอนแรก
car care ก่อนเลย
ทำ car care ก่อน
คาแคร์ล้างรถอย่างนี้เลยนะคะ
ชอบรถ ใช่แต่ว่าเราล้างรถเป็นแบบว่าก็คือเป็นพรีเมียมหน่อยคือเรา
ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นเราชอบรถเราก็เราทำรถเองอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
อ่า
หนู
เล่น
ตอนนั้นเป็น
ขับได้
รถแต่งรถอะไรอย่างนี้เหรอคะ
รถอะไร
แล้วเราก็เล่นมารถสปอร์ตอะไรก็ขับนะแต่เราขับ
โอ
อ่า
สปอร์ตญี่ปุ่นเราขับพวกแฟร์เลดี้พวกอะไรอย่างเงี้ย
้
อ๋อครับ
เราก็แบบ แล้วเราก็มีรถโบราณอยู่แล้วด้วยไงเราก็เลยแบบทำอะไรที่มันใกล้ตัวก่อน
ครับ
ก็ดีในระดับที่ว่าดีเลยแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องคนงานเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ หลังนั้นจริงๆเราเริ่มจากเวลาเราคิดจะทำอะไรเริ่มจากตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไรเพราะว่าการที่ทำเราชอบมันก็ไม่เหนื่อยมันไม่เหมือนทำงาน
เอาใจเราเป็นที่ตั้งอะเนาะ
มันอยู่ได้
มันไม่เหมือนทำงาน
มีอะไรคือมันมีความสุขอะ
นาน
มันอาจจะได้เงินน้อยหน่อยแต่
เออ ค่ะ
เราออกมาทำงานเราไม่เหนื่อย
มีความสุข ครับ
ก็มีอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบแฟชั่นด้วยตอนนั้น
อ่า
ค่ะ
เราก็เลยทำธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้าจากญี่ปุ่นเข้ามาก็เป็นทำให้ต่อยอดมาถึงไอ้แบบนี้ได้มันเป็นทางผ่านคือเราก็เลยไป
ครับ
เสื้อผ้าแล้วมาร้านอาหารมันทางผ่านยังไงคะ
จริงๆมันเป็นจริงๆร้านเราเนี่ยมันเป็นร้านแบบค่อนข้างเป็นแฟชั่นเป็นร้านที่แบบในยุค
อ่าจริงจริงอันเนี้ยจริง
อืม
50ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าระหว่างนั้นน่ะที่เราได้ทำธุรกิจร้านอาหารเจอคนเยอะ
ใช่ ค่ะ
ครับผม
เอ้ยไม่ร้านอาหารทำธุรกิจ
เป็น
ทำเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้ว
เราไปญี่ปุ่นโอเคเราก็ที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่บ้าคลั่งอเมริกามาก
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
อเมริกาแบบวินเทจอ่ะเขาก็จะบ้าคลั่งมาก
ครับ
แฟชั่นอเมริกาแนววินเทจนี่ใช่ค่ะ
เขาก็ ใช่เขาก็เลยเหมือนแบบ โอเคครับมันก็เริ่มมาจาก คนญี่ปุ่นที่เราคือแนวเสื้อผ้าที่เราเอานำมาขายมันเป็นพวก
ครับ
American vintage casual เราก็ได้ไปเจอเจ้าของแบรนด์ซึ่งก็เป็น
ค่ะ
collector จริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ลึกซึ้งมากเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเป็นคิดแนวคิดคล้ายๆเราคือทำจากตัวเองก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วมันก็จะออกมาค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ค่ะ
เราก็มีร้านแบบเนี้ยอยู่ที่นู่นเยอะซึ่งเขาเรียกกันว่าร้านแนว American diner
อ
จะเป็นร้านแนืวยุค
ม
50 เป็นแบบนี้อยู่ขาย
ครับ
ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ขายฟาสต์ฟู้ดขายสเต็กขายอะไรเงี้ย
แต่เมืองไทยมีน้อยอ่ะมีน้อยมาก
มีน้อยใช่เราก็เลย ระหว่างนั้นเราก็เลยแอบมีไอเดียแล้วแหละว่าถึงจุดหนึ่งเราอยากจะทำแบบนี้เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบทำอาหารพ่อเราก็ทำอาหารอะไรเงี้ย
โอ้ยทำอาหารด้วยเหรอคะ
ทำครับทำ
โอ้โห
<laughs> เห็นหน้าหนวดๆเงี้ยทำอาหาร
ย เออนั่นน่ะสิ
เออ
เก่งนะ
อยากพูดแต่ไม่กล้าพูด
ทำอาหารก็ทำ
ฮะ
รถก็ชอบเล่นดนตรี
ฮะ
ค่ะ
ก็ได้
ครับ
ผู้ชายคนนี้เออ
ครบเลยอ่ะ เสียดายมีครอบครัวและเสียใจ
<laughs>
แต่ประชากรผู้หญิงตอนนี้ไม่ balance กับผู้ชายนะแต่หมายความว่ามีได้เยอะกว่าป่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ย
เยอะ
เอ๊ยยังไง เข้าทางไม่ใช่อะไรเข้าทาง
ที่พูด มาทั้งหมดนี่ผมอวยให้เขานะครับ
อ๋อ
ผมอวยให้เขานะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เข้าทางมากๆไงสโลแกนพี่ชินมากอะใช้ผู้หญิงเปลือง
ผมอวยให้คุณชินนะ
คุณ อยู่ดีมาลงผมได้ไงมาพูดถึงเบอร์เกอร์
อ่ะร้านเราดีกว่าร้าน
กลับมาเบอร์เกอร์ก่อน
เริ่มเป๋เริ่มเป๋อ่ะ
ก็เลยมามองว่าถ้าเราจะทำร้านสักร้านหนึ่ง
ครับ
ก็ขอตามใจตัวเองหน่อย
อ่า
ผมไม่คิดถึงเรื่องหลักธุรกิจความ mass ความอะไรสักอย่างผมคิดว่า
อืม
ผมอยากทำร้านแบบเนี้ย
ค่ะ
อยากขายแบบเนี้ย โต๊ะน้อยๆแบบเนี้ย ขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำตามใจโชค
ครับ
ค่ะ
ดีได้ สถาปนิก คู่บุญผมซึ่งเป็น
คุณ
รุ่นพี่ผมเอง
เออ
ดูเหมือนแบบว่ามีสถาปนิกนี่ไม่ได้จ้างเลยนะนี่ใช้งานเป็นรุ่นพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
ค่ะ อ๋อ ฟรีเลยเหรอคะ
เขาบังเอิญว่าเขาไปมีครอบครัวอยู่ที่อเมริกาเขาใช้ชีวิต
เลิศมาก ค่ะ
อืม
อยู่ที่อเมริกามาครึ่งชีวิตเลยแล้วก็
ครับ
อืม
จะคลุกคลีอยู่ culture แบบเป็นอเมริกันก็เลยแล้วเป็นคนเล่นรถคลาสสิกเหมือนกัน
อ่า
เจอกันมาตั้งนานแล้วก็บอกพี่ถึงเวลาแล้วที่ผมกับพี่ต้องทำอะไรร่วมกันผมก็เลยให้เขาดูคือเหมือนว่าเอาความคิดผมไปทำในทางสถาปัตย์ว่า
ค่ะ
ครับ
ผมอยากทำแบบนี้เนี่ยอย่างนี้นี้นะก็เลย
บอกเขาไปเขาก็คิดมาให้อย่างนี้
ใช่ครับแล้วเราก็ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดแล้วมันได้ความเป็นแท้ไงแท้จริงคือ
ค่ะ เพราะเขาอยู่อ่ะ
ออกมาใช่ครับ ก็ได้ออกมาแล้วบังเอิญเขาทำอาหารเก่งด้วย
นั่น
ทีนี้ผู้ชายของผมไม่ได้มีคนเดียวแล้วนะ
มัน
เออ
มีสองคนแล้วนะ
อันนะคะมีครอบครัวยังคะอ๋อมีแล้วสิอยู่อเมริกา
ลูกมีเรียบร้อย ก็ เลยจบว่าเกิดออกมาเป็นร้านแบบนี้ค่อนข้าง
ค่ะ
ครับ
happy มันก็โอเคแล้วหลังจากนั้นค่อยไปปรับเปลี่ยนเอากันตามพฤติกรรมผู้บริโภค
อ่า
เหมือนเอาความชอบของเราดึงออกมาเป็นตัว
ก่อน ก่อน
ร้านอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ทำด้วยใจฮะ
ใช่ครับทุกอย่างเลยนะตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจก็
ค่ะ
ถ้าตัวเองอะไรที่จริงๆมีหลายธุรกิจมากเลยที่แบบคนมาแนะให้ทำเฮ้ยอันนี้ไหมอันนี้ดีนะแต่
ค่ะ
หนึ่งเลยคือเราไม่รู้จักเลยไม่รู้จักว่าไอ้ธุรกิจสองคือถึง
อืม ค่ะ
เราไม่ชอบทำอะไรที่มันเอาเงินไปลงแล้วไม่ต้องทำอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออขอลงแล้วได้ทำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ลงแรงเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆแหละเพราะว่าจริงๆธุรกิจเนี่ยเวลาเราทำเราก็ต้องเรียนรู้มันถ้ายิ่งแบบเป็น
อืมใช่ใช่ อืม ใช่ครับ
อืม
อะไรที่เราชอบอยู่แล้วแบบโอ้โหสบายเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับ